สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงธุรกิจด้านการบริการธุรกิจระหว่างประเทศที่น่าสนใจกันนะคะ ธุรกิจที่น่าสนใจของด้านการบริการระหว่างประเทศก็คือ ธุรกิจบริษัทนำเที่ยวต่างประเทศค่ะ ที่มีรายการท่องเที่ยวมากมาย มากกว่า 500 รายการนะคะ ที่คุณสามารถเลือกประเทศที่ต้องการไปได้โดยไม่ยากเลยค่ะ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันหรือโซเชียลมีเดีย แค่พิมพ์ชื่อสถานที่ที่คุณต้องการจะไปก็สามารถเข้าถึงโดยง่ายดายแล้วอะค่ะ มีการปรากฏข้อมูลขึ้นมาให้อัตโนมัติสรรพสิทธิ์เรียบร้อยค่ะ สามารถจองตั๋วเครื่องบินก็ได้ ที่พักก็ได้ หรือจะเป็นจองทัวร์นำเที่ยวก็ได้ค่ะ ประเภทกลุ่มลูกค้านะคะ จะเป็นกลุ่มลูกค้าตามอายุตามความชอบค่ะ สื่อและวิธีการสื่อสารไปยังลูกค้านะคะ จะเป็นระบบที่มีแอปที่จัดการได้ด้วยตัวเอง มีระบบการแนะนำลูกค้าที่เกี่ยวกับการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามข้อมูลก็จะมีแอดมินตอบโดยเฉพาะนะคะ ทรัพยากรที่ต้องใช้นะคะ ทรัพยากรที่ต้องใช้ก็คือไกด์นำเที่ยว รถ เครื่องบิน เว็บไซต์ แอป หรือบุคลากรต่างๆ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในส่วนงานต่างๆที่เราได้จัดวางเรียงให้นะคะ ส่วนกิจกรรมที่ทำให้ธุรกิจอยู่ได้จะเป็นกิจกรรมการโปรโมทโปรโมชั่นต่างๆสำหรับลูกค้า ให้ได้รับความสนใจจากลูกค้านะคะ จะเป็นการสมัครสมาชิกครั้งแรกรับส่วนลด หรือจะเป็นการโปรโมทมา1ฟรี1อะไรประมาณนี้นะคะ รายได้หลักจะมาจากการเข้าใช้บริการของลูกค้าในแอป หรือค่าสมัครสมาชิกของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าได้ทำการสมัครสมาชิกมากับเรา วันนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้วันหลังเราจะมาเพิ่มเติมให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ